มากๆ
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ การ เปิดเสียงในโหมดบันทึกหน้าจอของ Oppo นะครับ ในโทรศัพท์ Oppo ทั่วไปนะครับ เราสามารถบันทึกเสียงได้นะ ในการ ที่เราบันทึกวิดีโอหน้าจออยู่นะครับ เริ่มจากเราไปที่ตั้งค่านะครับ เราเลื่อนเป็นลงไปข้างล่างเลยนะฮะ ไปที่แอปของระบบนะฮะข้างล่างสุดเลย แอปของระบบ แล้ว เมนูจะอยู่ตรง ล่างสุดเลยครับการอัดบันทึกหน้าจอ เราก็ไปตั้งค่าได้เลยครับ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่อนุญาตให้บันทึกเสียงนะครับตรง บนสุดเลยนะครับอนุญาตให้บันทึกเสียง ก็สามารถสิ้นสุด การบันทึกหน้าจอได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับผม